안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ Top 10 นั่นเองนะครับทุกคนเป็นการค้นหาบน YouTube นั่นเองมากที่สุดนะครับบน YouTube Korea ในปี 2023 นี้นะครับใกล้จะถึงสิ้นปีแล้วการจัดอันดับต่างๆเนี่ยก็ทยอยมาอยู่เรื่อยๆเลย ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลการถูกค้นหามากที่สุดบน YouTube Korea ในปี 2023 นั่นเอง ฝั่งไอดอลหญิงนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า 10 อันดับแรกเนี่ยที่ถูกค้นหามากที่สุดเป็นใครจากวงไหนกันบ้าง เริ่มกันที่อันดับแรกอันดับที่ 10 เลยนะครับได้แก่คาซึฮะจาก LE SSERAFIM นั่นเอง ตอนนี้ก็ปล่อยเพลงใหม่มาแล้วด้วยนะครับคาซึฮะเปิดมาเป็นคนแรกเลย ตัวแทนจาก LE SSERAFIM 1 อันดับต่อไปนะครับอันดับที่ 9 ได้แก่ Winter จาก aespa นั่นเอง น้องหนาวจาก aespa นะครับตอนนี้ก็ใกล้ comeback แล้วด้วย 10 พฤศจิกายนนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ aespa แล้วก็ Winter กันถูกค้นหาสูงสุดในปีนี้มาเป็นอันดับที่ 9 เลย ต่อไปนะครับเราไปกันที่อันดับที่ 8 ได้แก่แฮรินจาก New Jeans นั่นเองนะครับ member คนแรกจาก New Jeans มาแล้ว ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะยังไม่มีเพลงใหม่ปล่อยออกมานะครับซึ่งเป็นการ comeback เนี่ยแต่ว่าก็ได้สร้างความปังไปแล้วกับเพลง title ที่สุดยอดเลยนะครับในการ comeback ใหม่ล่าสุดนี้สร้างปรากฏการณ์ได้อย่างมากมายสำหรับ New Jeans ตอนนี้อันดับที่ 8 ถูกค้นหามากที่สุดแฮรินนั่นเองนะครับต่อไปอันดับที่ 7 ไปกันที่จีซูจาก Blackpink นั่นเองนะครับพี่ใหญ่ของ Blackpink มาแล้วหนึ่งการจัดอันดับเหล่านี้ยังไงก็ต้องมี Blackpink แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้คนแรกมาแล้วจีซูอยู่ในอันดับที่ 7 นั่นเอง ต่อไปเลยนะครับอันดับที่ 6 ขยับขึ้นไปอีกหนึ่งนั่นก็คือ LE SSERAFIM คิมแชวอนนั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ยแชวอนก็พักผ่อนอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าความปังของแชวอนนั้นก็ไม่หยุดพักเลย มาเป็นอันดับที่ 6 กันเลยนะครับกับการจัดอันดับในครั้งนี้ อันดับต่อไปนะครับเราก้าวเข้าสู่ top 5 กันแล้วมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาอันดับที่ 5 นั่นก็คือเจนนี่จาก Blackpink นั่นเอง member คนที่ 2 จาก Blackpink มาสร้างความปังเรียบร้อยแล้วนะครับเจนนี่คิม เจนนี่รูบี้เจนอยู่ในอันดับที่ 5 เปิด top 5 มาด้วยความปังสุดยอดเลย อันดับต่อไปนะครับเข้าสู่อันดับที่ 4 ได้แก่ member คนแรกจาก IVE นั่นก็คืออันยูจินนั่นเองนะครับกระแสแรงมากๆในตอนนี้กับการ comeback ครั้งใหม่ล่าสุด 3 เพลง title chart ค่อนข้างดีเลยนะครับโดยเฉพาะ Baddie ในตอนนี้ที่ก้าวเข้าสู่ top 3 กันหมดแล้ว โดยเฉพาะชาร์ตใหญ่ๆเนี่ยขึ้นอันดับที่ 1 เป็นว่าเล่นเลยนะครับไต่มาเรื่อยๆ จนจะไป Perfect All Kill แล้วแฟนๆลุ้นกันมากๆ ตอนนี้ส่งกำลังใจให้ IVE กันด้วยนะครับ ต่อไปเลยอันดับที่ 3 เข้าสู่ top 3 กันแล้ว คนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวแม่เลยนะครับ ตัวแทนจาก generation ที่ 2 เพียงคนเดียวใน top 10 นี้นะครับแทยอนจาก Girls' Generation นั่นเอง Leader พี่แทนะครับจาก Girls' Generation เข้ามาอยู่ในอันดับที่ 3 Top 3 แบบปังๆเลย เป็นตัวแทนนะครับ ศิลปินหญิงหรือว่า Idol K-pop จาก Gen 2 เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นในการจัดอันดับ Top 10 นี้ที่ถูกค้นหามากที่สุดบน YouTube ในปี 2023 นี้ของเกาหลีใต้แทยอนจาก Girls' Generation นั่นเอง แม่จะอยู่แม่จะไม่ไปไหน แม่จะอยู่ทุกการจัดอันดับจริงๆนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับทุกคนอันดับต่อไปอันดับที่ 2 ได้แก่วอนยองจากวง IVE นั่นเองนะครับ มาหมดเลยทั้งวอนยองแล้วก็ยูจินตัวตึงจาก IVE นะครับวอนยองเนี่ยเข้ามาอยู่ใน top 3 อันดับที่ 2 กันเลยทีเดียว อันดับสูงมาก คนเกาหลีใต้เนี่ยเขารักและเอ็นดูสุดๆนะครับค้นหาแบบรัวๆเลย จนติดมาอยู่ในอันดับที่ 2 นี้ สุดท้ายแล้วนะครับเรามาถึงอันดับที่ 1 กันแล้ว ทุกคนคิดว่าอันดับที่ 1 นั้นเป็นใคร เราจะให้ทุกคนเนี่ยเดามาสัก 10 วินาทีแล้วกันนะครับ พร้อมแล้วก็พิมพ์ชื่อมาเลย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 และอันดับที่ 1 นะครับ ได้แก่คาริน่าจาก aespa สาว Rocket Puncher ของเรานั่นเองนะครับคาริน่าก็คือตัวตึงอีกหนึ่งคนเลยจาก generation ที่ 4 นะครับในฝั่งไอดอลหญิงหรือว่า girl group นั่นเอง ครั้งนี้ถูกค้นหามากที่สุดนะครับบน YouTube Korea ในปี 2023 สูงสุดเป็นอันดับที่ 1 กันเลย Engage ใน IG ก็ปังนะครับ ขึ้นแตะ 8 ล้านเร็วที่สุดของ Girl Group หรือว่าไอดอลหญิง Gen 4 ครั้งนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 1 ค้นหามากสุดบน YouTube อีกปังจริง ๆ นะครับคาริน่าของเรา ใครเป็นแฟนคลับพี่หน้านะครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันได้เลยรวมไปถึงอันดับอื่น ๆ ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ Top 10 10 อันดับศิลปินหญิง หรือว่าไอดอลหญิงที่ถูกค้นหามากที่สุดบน YouTube เกาหลีใต้ของปี 2023 นี้นะครับ เป็นแฟนคลับของใครรักใครเชียร์ใครกันบ้างก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้ง 10 อันดับกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง